ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การฝึกอะไรก็แล้วแต่มันไม่เลิศล้นเท่าฝึกตนเอง อัตนาหิอัตโนนาอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสยา อัตนาหิสุทันเตนะนาถังรปฏิทุลพัง นี่เป็นที่มาของคำว่าฝึกใครไม่ล้นเท่าฝึกตนเอง พึงฝึกฝนตนได้ดี ให้เป็นที่พึ่งพาตน นะตั้งใจตั้งใจตั้งใจฝึกฝน การเรียนเพียรฝึกฝนให้เป็นคนเชี่ยววิชา อย่างแรกต้องเรียนก่อน ให้เป็นคนเชี่ยววิชา คือเชี่ยวชาญวิชา ขยันในหน้าที่สามารถดีมีคนหา มีความขยันในหน้าที่เมื่อเรียนแล้วต้องขยันในหน้าที่ของตน หาให้ทันกิน รู้ให้ทันการทำงานให้ทันเขา อย่าหลงเงาตัวเอง นี่คือขยันในหน้าที่ สามารถดีมีคนหาเงินทองต้องตรวจตราอย่าจ่ายจับทรัพย์สิ้นเปลือง มีเงินอย่าเพลินจิตดัดจริตคิดทำเคือง ถึงคราวเจ้าขัดเคืองมีแต่เรื่องต้องเปลืองตัว จนทรัพย์ย่อยยับแย่นับวันแต่จะปวดหัว จงคิดพินิจกลัว และอย่าหลงดงอบาย มีเงินแล้วถ้าเป็นการลงทุนไม่เป็นไร ถ้ามีเงินแล้วไปเที่ยวอบาย อบายมุขทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นการพนัน เป็นสิ่งที่ย่อยยับง่ายที่สุดทุกวันนี้ก็เป็นข่าวคราวกัน มากมายมหาศาลจนถึงหนีการฆ่าการหลอกลวงกัน เพราะการพนันเท่านั้น เพราะนั้นจงคิดพินิจกลัวอย่า และอย่าหลงดงอบายมันฝึกเสียสละฆ่าโลภะความกระหาย เมตตาอย่ารุกคลายฆ่าโทสะอกุศลมูล ฆ่าลาภะฆ่าโลภะด้วยการเสียสละฆ่าโทสะด้วยเมตตา เป็นกุศลมูลยกจิตพิจารณาสัตว์เกิดมา ท่วนทุกตน ไม่มีจะหนีพ้นแก่เจ็บตายได้เลยนา ฝึกฝนตนเช่นนี้ ไม่ต้องมีความกังขายามอยู่ เชิดชูหน้ามรณาไปสวรรค์ ใครฝึกได้ดังกล่าวมาแล้วนี้นะอยู่ก็สบายตายไปแล้วไปสู่สวรรค์